สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ปุ่มกดปุ่มเดียวเนี่ย มันจะทำอะไรที่ซับซ้อนไปกว่าแค่เปิดกับปิดได้ยังไงกันนะ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนปากกาหลายสีที่เรากดปุ๊บ เปลี่ยนสีปั๊บ หลักการคล้ายๆกันเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า ในโลกของระบบอัตโนมัติ เขาใช้ PLC Ladder Logic สร้างเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง
ใช่แล้วครับคำถามสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ เราจะเขียนโปรแกรมยังไง ให้ปุ่มเดียวมันทำได้หลายอย่าง แถมยังต้องเป็นไปตามลำดับที่เราต้องการด้วย ไม่ใช่แค่เปิดปิดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการสร้าง sequence คำสั่งที่ซับซ้อนขึ้นมาเลย เอาล่ะ เรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะค่อยๆ สร้าง logic นี้ไปทีละ step เลยนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เริ่มตั้งแต่คอนเซปต์พื้นฐานเลย แล้วไปดูว่ากดครั้งแรกเกิดอะไรขึ้น กดครั้งที่ 2 ล่ะ แล้วก็ครั้งที่ 3 จากนั้นเราจะมาสรุปหัวใจสำคัญที่ทำให้ทั้งหมดนี้มัน work ได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ
โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เรามาดูกันก่อนว่าไอ้หลักการเบื้องหลังที่ว่าที่ทำให้ปุ่มเดียวมันสั่งงานได้หลายอย่างเป็น step step มันคืออะไรกันแน่
หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เขาเรียกว่าการควบคุมตามลำดับ หรือที่คุ้นกันในชื่อ sequential control ลองนึกภาพตามนะ มันเหมือนการล้มของโดมิโนเลยครับ พอตัวแรกล้มปุ๊บ มันก็จะไปชนตัวต่อไปให้ล้มตาม การทำงานของ step แรกเนี่ยแหละ จะเป็นตัวกระตุ้นให้ step ต่อไปเริ่มทำงาน ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นตามลำดับที่วางไว้แบบเป๊ะๆเลย
โอเค ทฤษฎีพอแล้ว มาลงมือดูกันจริง ๆ เลยดีกว่า จินตนาการว่าเรากำลังจะสตาร์ทเครื่องจักรสักตัวนะครับ มาดูกันเลยว่าพอเรากดปุ่มครั้งแรก อะไรจะเกิดขึ้น เอาล่ะนะ กดครั้งที่หนึ่ง
พอเรากดปุ่มปุ๊บ ซึ่งก็คือ Input ที่เราจะเรียกว่า i 1ทับ00นะครับ ระบบมันจะยังไม่ทำงานทันทีนะ มันจะเช็คเงื่อนไขก่อนเลยว่า หลอดไฟดวงที่ 3 หรือ output 0ทับ02เนี่ย ดับอยู่หรือเปล่า ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริง คือมันดับอยู่จริง ๆ ระบบถึงจะสั่งให้หลอดไฟดวงแรก หรือ output 0ทับ00 ติดขึ้นมาค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันจะล็อกสถานะ หรือที่เรียกว่า latching เอาไว้ด้วย แปลง่ายๆก็คือ ไฟมันจะติดค้างอยู่อย่างนั้นเลย ถึงแม้ว่าเราจะปล่อยมือจากปุ่มแล้วก็ตาม
ทีนี้เห็นไหมครับว่าตอนนี้ระบบมันเปลี่ยนสถานะไปแล้วนะ ไฟดวงแรกมันติดค้างอยู่ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ที่จะส่งผลกับการกดปุ่มครั้งต่อไป มาดูกันต่อเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไปต่อกันเลย กดครั้งที่ 2 พอเรากดปุ่มเดิมซ้ำเข้าไปอีกที คราวนี้ระบบมันก็เช็คเงื่อนไขใหม่อีกครับ มันจะดูว่าหลอดไฟดวงแรก หรือ O0/00 เนี่ยติดอยู่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนตอนนี้มันติดอยู่จริง ๆ พอเงื่อนไขถูกต้องปุ๊บ ระบบก็เลยสั่งให้หลอดไฟดวงที่ 2 O0/01 ติด แล้วก็ล็อกสถานะเอาไว้เหมือนเดิม เนี่ยแหละครับ เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่า ผลลัพธ์จาก step แรก มันได้กลายมาเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับ step ที่ 2 ไปเรียบร้อยแล้ว
มาถึงการกดครั้งสุดท้ายใน sequence การเปิดระบบของเราแล้วนะครับ การกดครั้งนี้แหละ ที่จะทำให้ทุกอย่างทำงานครบวงจร และกดครั้งที่ 3 ครับ
เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ พอกดครั้งที่ 3 ปุ๊บ ระบบก็เช็คเงื่อนไขสุดท้ายทันที นั่นก็คือ หลอดไฟดวงที่ 2 O0/01 ต้องติดอยู่ ซึ่งมันก็ติดอยู่จริงๆ พอเงื่อนไขถูกต้อง หลอดไฟดวงที่ 3 O0/02 ก็จะติดพรึบขึ้นมาแล้วก็ล็อกสถานะไว้ และในที่สุดหลอดไฟทั้ง 3 ดวงก็ติดสว่างครบถ้วนครับผม
โอเค ถึงตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ทีนี้เราจะมาเจาะลึกถึงส่วนที่ผมว่ามันน่าสนใจที่สุด แล้วก็คือทำไมมันถึงทำงานแบบนี้ได้ นี่แหละครับ คือแก่นแท้ คือหัวใจของลอจิกตามลำดับเลย
คือความเจ๋งของมันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่อยู่ที่ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้ และตอนนี้แหละเรากำลังจะมาไขความลับนั้นกัน
อ่ะ ลองมาดูที่ตารางสรุปนี้พร้อมๆ กันนะครับ จะเห็นภาพชัดเลย กดครั้งที่ 1 ไฟดวงแรกติด กดครั้งที่ 2 ดวงที่ 2 ติดตามมา กดครั้งที่ 3 ดวงที่ 3 ก็ติด แต่ จุดพีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือการกดครั้งที่ 4 จำเงื่อนไขแรกสุดที่เราคุยกันได้ไหมครับ ที่ว่าไฟดวงที่1น่ะมันจะติดได้ ก็ต่อเมื่อไฟดวงที่ 3 ดับอยู่เท่านั้น แต่พอเรากดมาถึงครั้งที่ 3 เนี่ย ไฟดวงที่ 3 มันติดขึ้นมาซะแล้ว นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันไปทำลายเงื่อนไขแรกสุดทิ้งไปแล้วไงครับ ผลก็คือพอเรากดครั้งที่ 4 ปุ๊บ ไฟดวงแรกเลยดับทันที และพอไฟดวงแรกดับ มันก็ส่งผลเป็นโดมิโนเลยครับทำให้ทั้งหมดกลับไปสู่จุดเริ่มต้น นี่คือการรีเซ็ตตัวเองแบบสุดยอดด้วยลอจิกของตัวมันเองล้วนๆเลยครับ
และนี่แหละครับ คือประโยคที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย ก็คือ ผลลัพธ์หรือ output จากสเต็ป1มันจะกลายมาเป็นเงื่อนไขหรือ condition สำหรับสเต็ปถัดไป นี่แหละครับเคล็ดลับทั้งหมดที่ทำให้ลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้
สรุปง่ายๆเลยนะครับ วันนี้เราได้เห็นกับตาแล้วว่า Input แค่ตัวเดียว คือปุ่มกดปุ่มเดียวนี่แหละ สามารถสร้างการทำงานที่แตกต่างกันได้ถึง 3 ขั้นตอน ที่สำคัญคือต้องเป็นไปตามลำดับด้วยนะ และยังสามารถสร้างวงจรที่รีเซ็ตตัวเองกลับไปจุดเริ่มต้นได้อีก ทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังของสิ่งที่เรียกว่า sequential logic ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้พวกเราลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า ไอ้ลำดับการทำงานที่มันดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่จริง ๆ แล้วมันฉลาดมากๆ แบบนี้ เราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรในโลกความเป็นจริงรอบ ๆ ตัวเราได้อีกบ้าง ลองมองไปรอบ ๆ ตัวดูสิครับ แล้วอาจจะพบว่า เอ๊ะ มันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดก็ได้นะ